สวัสดีครับ disiam Forest Research คนวิจัยป่า วันนี้เรามาอยู่กันที่สะพานสูงบุญ สะพานเหล็กบุญสูงโทษทีครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูกันว่ามีลักษณะอย่างไรในอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา จะไปดูฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วย นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันเพื่อจะได้รู้ว่าคลิปหน้าจะไปอยู่กันที่ไหน ไปเจอต้นไม้งานวิจัยอะไรนะครับ ขอบคุณมากกดเลยเดี๋ยวนี้ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของสะพานเหล็กนะครับ ข้ามแม่น้ำตะกั่วป่าข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งชาวบ้านก็ใช้เป็นการทางสัญจรตามปกติ ไม่ต้องอ้อมไปหน้าเข้าหาตัวอำเภอและวิ่งเส้นสายใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวส่วนจาก ในสายหมู่บ้านเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งอย่างได้สะดวกแต่ได้เฉพาะมอเตอร์ไซค์นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูบน ถนนบนเส้นทางบนสะพานให้อีกครั้งหนึ่ง ครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศทางสัญจรนะครับ ก็บนสะพานเหล็ก ข้ามแม่น้ำตะกั่วป่าตรงนี้ก็จะมีเป็นขอบเขต เดี๋ยวจะมีรถผ่านเข้ามาเดี๋ยวจะให้ดูรถ นะครับ ผมคงเดินไปไม่ถึงแม่น้ำตะกั่วป่านะครับ แต่ก็ เอาให้เห็นว่าเป็นสะพานเหล็กทางสัญจรของชาวบ้านทั่วไป ที่ใช้เดินทางกันได้เฉพาะรถมอเตอร์ไซค์นะครับ นะครับ อันนี้อยู่บนสะพาน ครับผมก็ให้ดูบรรยากาศ ทั่วไป สำหรับข้อมูลนะครับเป็น QR code ให้เราสามารถที่จะสแกนเพื่อรับข้อมูลรับชมข้อมูลได้ นะครับ ตรงส่วนนี้สะพานเหล็ก และก็ จะมีประวัติความเป็นมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับ สะพานเหล็กบุญสูงมาอย่างไร นะครับ จากชิ้นงานเหล็กเหมืองแร่ถูกนำมาสร้างเป็นสะพานเหล็กข้ามแม่น้ำตะกั่วป่าสุดคลาสสิก ความยาว 200 เมตร โดยถูกใช้เป็นเส้นทางบำรุง ถนนบำรุงราษฎร์โดย กับซอยโคกขนุนดร.ชาติบุญสูงเล่าว่าในอดีต งานบริษัทนะครับในขุดแร่นะครับ ก็รายละเอียดตามนี้ นะครับ ตรงส่วนนี้ก็เป็นบรรยากาศของ สะพานเหล็กบุญสูงนะครับ ตามประวัติที่ได้ให้ดูไปแล้ว ก็ลองไปดู QR code และศึกษาอ่านดูเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้อง นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้เจอกันในคลิปต่อๆไป ขอบคุณมากสวัสดีครับ